ไม่เอาไหน
เอาไข่
จ้า
ไข่ไหมจักบาทใจ
ไข่20
ไข่ไม่20ข้าวเหนียวปิ้งอ่ะ
ไม่แผ่นละ10ไม้ละ10
อ๋อไม้ละ10
<laughs> จ้า
ไข่ปิ้งไข่ทรงเครื่องเอาไข่ยังไม่ ไข่หนึ่งไม้
ได้เลยยังอีกบัดนี้
อันนี้20เลยเอามีเงินจักบาท
ไข่หนึ่งไม้เอายังอีกบัดนี้
เอาข้าวเหนียว2อัน
ไข่หนึ่ง ข้าวเหนียว2เป็น40ข้าวเหนียวแบบแผ่นหรือแบบไม้ลูกหลาน
40 บาท เอาแบบแผ่น
แบบแผ่น
แบงค์ร้อย
ได้
เอาไข่ไป
เป็น 40 บาทจ้ะลูกหลาน
นั่ง <coughs> เอาจ่ายเป็น นี่ป้าครับ
เป็นตัว
ไข่ทรงเครื่องครับผม
จี้
ข้าวจี่
อีสานบ้านเฮาตัวเราเนี่ย
แม่นบ่ครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับอีสานบ้านเฮาครับ
แม่นก็แซ่บอีหลีหั่นล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
จ้าขอบคุณ
ขอถ่ายคลิปเลยหรือเปล่า
จ้า เอาเลย
ขอถ่าย ลุงอย่างแน่สูตรเคล็ดลับ ข้าวจี่อีสานครับ
<laughs> จ้าอีสานบ้านเฮาจ้าแผ่นละ10ไม้ละ10เลยนะคะรับแบบไหนดีจ๊ะ
แซ่บ พิกัดตลาดเซวันโคราชนะครับ
แบบแผ่นเนาะกี่แผ่นดีคะได้เลยจ้า20 บาทจ้ะ
ร้อนๆรับประกัน
ร้อนๆเลยนะคะแผ่นละ10ไม้ละ
ร้อนยังไงนี่เตาไฟเนาะ
ร้อนยี่หลีค่ะบ่ตัว
ร้อนนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
มื้อนี้ ฝนจะกวนใจด้วยเนาะ
ครับ
นะ
มื้อนี้โอเค เมื่อวานบ่โอเค
เนาะ
วันนี้น้ำ
ไข่ทรงเครื่อง
จ้าข้าวจี่จ้าร้อนๆ
ข้าวจี่ร้อนๆร้านป้ากับลุงนะครับชื่อร้านอะไรนะครับเนี่ย
ลุงล่ำค่ะลุงล่ำหนองคาย
ลุงล่ำหนองคายโอ้
มาแต่คุณนะคะบ้านเดือนั่นล่ะ
มาจากหนองคายเลย
แม่นจ้ะ
ไข่
ไข่20ไข่20 บาทกับไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่องไม้ละ20
จ้ะข้าวจี่ไม้ละ10แผ่นละ10แซ่บๆ10 บาทเลยนะคะแผ่นละ10ไม้ละ10เลยจ้า
เห็ดก็มีเด้อเห็ด
แม่นบ่ครับอ๋อนี่เพจ
เห็ดมีโคราชเขามาลงให้
แม่นบ่ครับเพจ
นี่แหละเพิ่นก็สิไป
อ๋อนี่ไงลุง
จ้าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ
เข้าอีก
ครับ
ผมก็สิเป็นลงให้อีกคือกันครับผม
ได้เลยครับผม
บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยครับ
โอ้
นิพนธ์เนี่ย
ครับผม บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวเดี๋ยวลงให้แล้วครับผม
แม่นสิได้ติดตามกัน
แมนครับแมน ตาม
ติดตามติดตาม
เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยครับ
ได้
ไข่ทรงเครื่องร้อน
ข้าวจี่มาไกล
ข้าวจี้กระแซ่บ
มาแต่หนองคายมาอยู่โคราช
ๆ
จ้าแผ่นละ10ไม้ละ10เลยนะคะร้อนๆเลยจ้ะ
เอาข้าวเหนียวสอง
จ้าข้าวจี่สองคุณพี่จี่แบบแผ่นหรือแบบไม้ดีคะ
อ๋อมันจะมีสองแบบนะครับ แบบกลม เสียบตะเกียบ แล้วก็แบบ
ร้อนๆเลยนะคะ
แผ่นนะครับผมร้อนๆไข่ทรง
10เลยจ้า ได้เลยโอนได้เลย จ้า ร้อนๆนะคะ10 บาทร้อนๆเลย
ร้อนเลยนะครับข้าวจี่ลุงล้ำนะครับผม ทรงเครื่องทรงเครื่อง
ขอบคุณจ้ะ ไม้ละ10 บาทแผ่นละ10 บาทเลยจ้า ร้อนๆเลยนะคะ10 บาทร้อนๆเลยจ้า
ร้อน ขายดีมากครับ พิกัดตลาดเซฟวัน โคราชนะครับโคราชบ้านเองนี่
น้องรับแบบไหนดีจ้าไม้ละ10แผ่นละ10เลยจ้ะ
เห็นไหมเนี่ย
เอา ตา ไม้ละ10ได้เลยจ้ะ
เจอไหมครับ
สอง
เออครับ
เจอไหม
เออ
พอพานครับเอ้ยลอลิงครับลอลิงติดกับ
เออ เราเรียกไง บ่าวนิพลนะ
แล้วลบออกกันครับนอหนูนอหนูครับ
ไข่ไม้ละ20 กี่ไม้
เนี่ยเอาไหม
ลบอีก
ของน้องเป็น40 บาทจ้า
นอหนูครับ
เออ
จ้า
เอากะจีกันใหม่
<laughs>
4 ตอน 1นะคะน้องด้านหลังสั่งอะไรดีจ้า
เดี๋ยวติดตาม
ได้กี่แผ่นดีคะ ได้ ร้อนๆเลยนะคะแผ่นละ10 บาทจ้าไม้ละ10 บาทเลยจ้า
ดีครับ
จ้า20 บาทขอบคุณนะจ๊ะ ร้อนๆเลยค่ะ10 บาทร้อนๆจ้า จ้า แผ่นละ10ไม้ละ10จ้า ร้อนๆนะคะ10 บาทเลยจ้า
เอาทำไมไม่พ่น
ไม่รู้ เขาไลน์หรือเขา
เข้าเฟซนี่แหละครับ
เฟซบุ๊กว่ะ
แม่นครับ
เออกดไม่ได้
จ้าได้เลยน้องรับแบบไหน
อันนั้นไม่ได้
ไม้ละ10แผ่นละ10ได้จ้า
อ่าไม้ละ10แผ่นละ10 บาทจ้ะ
ได้เลย ทุกแล้วสิเอาฮ้อนๆนั่นได้ก็ได้จ้า จ้าฮ้อนๆเลยเป็นหยัง
อ๋อ
เอาไหม เอา
มันต้อง
เขาไล่ผมเขาไล่บอกเมื่อกี้เนี่ย
แมนบ่ครับ
จ้าสาม
กูว่าอยู่
เออนะเขาไล่
ขอบคุณนะจ้า แม่นจ้ะแซ่บอีหลี
ไม่ใช่ครับ มันต้องเข้าเฟซไหม
เออ
เราออกไหมครับแม่นครับ
ออกหน้าไหมเลย แต่ละเฟซบุ๊กเออ
อืม
เอานั่งไปไหน เอ้าตกไปทางไหนแล้ว
เขามาขายให้ก็ขายดีอยู่เด้อล่ะ
ร้อนๆนะคะ10 บาทจ้า
แม่นครับ
อันใดลอยลงเพจดีเบิร์ดหรอวะจริง
นี่ครับ แม่นครับอันไหนลงเพจดีเบิร์ดครับ
ดีว่า
นี่นะครับผม
ครับผม
ครับครับ
นี
เดี๋ยวติดตามค่รับผมจ้า
ครับผม
น้องรับแบบไหนสั่งได้เลยนะจ๊ะ
สั่งได้เลยนะครับผมนี่ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วนะครับผมช่วงนี้
แผ่นละ10 เลยจ้า ร้อนเลยนะคะร้อนๆเลย
รับประกันมาร้อนทุกไม้นะครับ
แผ่นละ10 บาทแผ่นละ10 บาทนะคะไม้ละ10
10 บาทครับข้าวจี่
บาทเลยจ้ะร้อนๆเลยจ้ะ ข้าวจี่จ้าแผ่นละ10ไม้ละ10จ้า ขอบคุณนะคะน้องรับแบบไหนดีคะไข่ทรงเครื่อง20 บาทจ้ะ
เอาอันนี้อันหนึ่ง
จากไม้นะคะ ร้อนๆเลยนะคะไม้ละ10แผ่นละ10 จ้า
ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวผมเอาไปกินเลย ไม่เป็นไร
จะทานเลยใช่ไหมคะ
ร้อนๆอุ่น
หาเหรียญก่อน
ๆร้อนๆอุ่นๆเลยนะครับผม
ไม่ไปไหมเนี่ย เดี๋ยวหาอันไม่
นี่
ขอบคุณนะจ๊ะน้องรับแบบไหน
อร่อยอร่อยครับ
ข้าวจี่ขายยังไงแผ่นละ10ไม้ละ10เลยจ้า
10 บาท 10 บาท
ร้อนๆเลยนะแผ่นหนึ่งค่ะ
เอาแบบแผ่นหรือเอาแบบไม้ก็มีนะครับ
คุณพี่รับแบบไหนดี แผ่นละ10 บาทไม้ละ10 บาทเดียวแผ่นหนึ่งแผ่นนะคะ องุ่นหวานจ้า
เอาร้อนๆก็ได้นะครับ
จ้าไข่ร้อนๆอยู่ด้านบนเลย
ผมร้อนๆก็มีนะครับ
จ้า
<laughs>
ด้านล่างเย็นค่ะด้านบนร้อน จ้าได้เลยค่ะ20 บาทจ้า
ไม่ร้อนเท่าไหร่นะอุ่นๆนะครับ
ร้อนๆนะจ้า20 บาทร้อนๆนะคะแผ่นละ10ไม้ละ10นะจ๊ะน้องรับแบบไหนสั่งได้เลย
อุ่นๆอุ่นๆนี่เห็นไหม
เอาแบบนี้
จ้ากี่แผ่นดีคะ
นี่เห็นไหมเนี่ยลูกค้ารุมแล้ว
ได้เลยจ้ะ
เป็นเพราะบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวมารีวิวนี่เองนะครับผม
ร้อนๆนะคะ10 บาทจ้าแผ่นละ10ไม้ละ10เลยจ้ะ น้อง20 บาทนะคะ จ้า ร้อนๆค่ะแผ่นละ10 บาทไม้ละ 10 บาทเลยจ้า
ร้อนๆร้อนๆเดี๋ยวไปดู ลุงทำก่อน
ครับ ที่ทำ
อ๋อทำง่ายๆนี่
ทำง่ายๆพร้อม
ลุงจะใช้ไอ้ก้นถ้วยนะครับผม
ใส่ถ้วยครับก้นถ้วยครับ
ไอ้ถ้วยปั้นนะครับ นี่แค่นี้เองเคล็ดลับ
เจียวความคุ้ม
ร้อนๆเลยนะคะ10
อ๋อ
หมดครับ
บาทเลยจ้า
มันจะได้กลมตามนี้เลย นี่
10 บาทเลยจ้ะแผ่นละ10ไม้ละ10เลยจ้า
อ๋อครับ ข้าวเหนียวก็นึ่งร้อนๆนิ่มๆ
ร้อนๆเลยนะคะ10 บาทจ้าน้องรับแบบไหนดี
<coughs> ต้องย่างก่อนนะผมมันจะหอม ย่างแล้วก็พลิกให้สองด้านนะครับ นี่ไปดู
แผ่นละ10ไม้ละ10เลยนะคะร้อนๆเลยจ้ะ ข้าวจี่นะคะ10 บาทเลย
ร้อนจริง
จะเอากรอบเอานิ่มอยู่ครับเราย่างครับ
น้องรับแบบไหนสั่งได้เลยนะคะ
ถ้าเราเอากรอบเราก็ให้ไหม้หน่อย
อ๋อครับ
ถ้าเราเอานิ่มเราก็ ทุบไข่เร็วขึ้น
น้องรับแบบไหนจ้าแผ่นละ10ไม้ละ10เลยจ้า
ครับ นี่เห็นไหม
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะช่วงเนี้ย
ร้อนเลยนะคะ 10 บาทเลยจ้า จ้าน้องขอบคุณนะคะ
อันนี้ลงเรืออันนี้พริกไข่เค็มใช้ไข่เค็มทำอันนี้พริกปลาทู น้ำพริกไข่พริกมันฮะ50 บาททุกกล่องครับ
ร้อนๆเลยนะคะ10 บาทเลยจ้า
นี่นะครับ ชื่อร้านแกนะครับ ลุงล่ำข้าวจี่หนองคาย
แผ่นละ 10 บาทจ้า ไม้ละ 10 บาทนะคะ น้องร้อนๆเลย ไข่ทรงเครื่อง 20 บาทเลยจ้า ร้อนๆนะคะ 10 บาทเลยจ้า น้องรับแบบไหนดีจ้า แผ่นละ 10 ไม้ละ 10 เลยจ้า
ข้าวคลุกข้าวเชียงนะครับ
ร้อนๆจ้า 10 บาท ร้อนๆจ้า แผ่นละ 10 บาทนะคะ ไม้ละ 10 บาทเลยจ้า
ข้าวคลุกข้าวเชียงนะครับ
จี่จ้า
น้องรับแบบไหนดี แผ่นละ 10 ไม้
สองไม้ค่ะ ข้าวปลาแกะ ข้าวคอหมูทอด ข้าวคลุกกะปิ ข้าวปลาราดพริกนะครับ สั่งได้นะครับ ใหม่ๆ นั่น
ทรงเครื่องสองไม้ ฮ้อนๆเลย ข้าวจี่ไม้เท่าไหร่คะ ข้าวจี่ไม้ละ 10 แผ่นละ 10 เนาะ ข้าวจี่สองไม้ค่ะ
ข้าวปลาแกะ ข้าวคอหมูทอดนะครับ
เป็น 60 หนึ่ง
เรียบร้อยครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม พิกัดร้านลุงล่ำข้าวจี่หนองคายนะครับผม พิกัดอยู่ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับผม เปิดทุกวันนะครับผม ตั้งแต่บ่าย 3 จนถึง 4 ทุ่มเลยนะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ